เป็นหนุ่มโรงงานนะครับ เคยเป็นหนุ่มโรงงาน มีใครเคยทำงานโรงงานบ้างครับ โอ้นะครับ มีเพื่อนหลายคน เคยทำงานโรงงานมาก่อนครับ เคยเป็นเด็กเสิร์ฟ เคยเป็นเด็กติดรถที่ติดรถตามรถ ทึบอ่ะ เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนนะครับ เคยเป็นช่างเย็บผ้ามาก่อน เคยทำหลากหลายอาชีพมากครับ ที่ประเทศไทย 11 ปีในการเป็นหนุ่มโรงงานในการทำงานประจำ ถามว่าดีไหม ดี แต่มันให้ความฝันไม่ได้ ความฝันที่ต้องการไม่เป็นจริง ปีไหนปีนั้นปีไหนก็แล้ว 11 ปีผ่านไปยังอยู่ที่เดิมนะครับ ได้รับโอกาสกับ successmore นะครับ จากคนที่ไม่รู้จักนะครับ ชวนเมื่อ 3 ปีก่อน ในห้องนี้มีคนชวนมาไหมครับ ปรบมือให้กับผู้แนะนำของเราด้วยครับ ผมต้องขอบคุณผู้เปิดโอกาสผมเหมือนกันนะครับ ขอบคุณน้องลูกตาลนะครับ ที่แนะนำโอกาสดีๆแบบนี้ให้รู้จักกับ successmore และก็ขอบคุณโค้ชตลอดเส้นทางนะครับ ที่ให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับ ขอบคุณไดมอนด์พี่ลินธนกิจตัดแก้ว และไดมอนด์พี่โบปิติชัยเรืองเนตรครับ เห็นโอกาสกับ successmore นะครับ ตรงที่ว่าใครๆก็ทำได้ ทุกคนเชื่อเหมือนกันไหมครับ ว่าเราเป็นคนหนึ่งที่จะมาอยู่เวทีนี้ได้รายได้ 10,000 20,000 30,000 ไปถึงหลักแสน เราเห็นหลายคนไหมครับ เห็นเหมือนกันเนาะ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเปิดใจจากบุคคลที่เคยมายืนอยู่ตรงนี้ ด้วยความเข้าใจของเราเราไม่ได้เข้าใจข้อมูลที่เขามาเล่า แต่เห็นคนประสบความสำเร็จเนี่ย 10,000 20,000 30,000 ไปถึงหลักแสนเนี่ย มันหลายคน และทำไมเขาทำได้ ทำไมเราจะทำไม่ได้ ใช่ไหมครับ ผมก็เปิดใจเข้ามาทำในช่วงแรกครับ ไปชวนเพื่อนที่โรงงานนะครับ เพื่อนบอกว่าไปรวยก่อนเลย รวยแล้วค่อยมาจ้างเรา บางคนบอกว่าถ้ารวยแล้วอย่าลืมนะ เดี๋ยวเราไปถือกระเป๋าให้ เดี๋ยวเราไปเช็ดรองเท้าขัดเงาให้ แต่วันนี้ไม่ได้ใส่ขัดเงานะครับ ก็เลยไม่เห็นเช็ดเรานะครับ เดี๋ยวเราไปขับรถให้ ปัจจุบันไม่มีใครมาขับรถให้เลย เห็นไหมครับ ทุกคนเจอเหมือนกันไหมครับ เจอเหมือนกันนะครับ ผมเจอมาหลากหลายรูปแบบนะครับ แต่ผมเชื่อในสองตาที่เห็นวันนั้น ไม่สนว่าใครจะพูดอะไร ไม่สนว่าคนข้างๆจะพูดอะไร คนข้างนอกจะพูดอะไร เพราะเขาไม่ได้มาฟังเหมือนกับเรา แต่วันนี้เราเชื่อหรือยังครับ เชื่อเราไหมครับ เชื่อตัวเองก็พอครับ วันนี้ผมเปิดใจนะครับ ในการทำ successmore ในช่วงแรก หลังจากที่เริ่มต้นแบบด้วยความไม่พร้อม ผมใช้ระยะเวลา 6 เดือนครับ ก็ออกจากงานประจำได้ รายได้ประมาณ 18,000 บาท ออกจากงานประจำเลยครับ 11 ปีที่ทำครับ รายได้สูงสุดที่ 12,000 แต่ทำ successmore แค่ 6 เดือน รายได้ 18,000 ผมก็ตัดสินใจออกนะครับ ก็ใช้เวลานะครับ 1 ปี 4 เดือน ก็แต่ได้หลักแสนครับ เนาะก็ มีได้หลักแสนก็ซื้อของขวัญให้กับตัวเองเลยครับซื้อบิ๊กไบค์ให้กับตัวเองอย่างเท่เลย นะครับซื้อบิ๊กไบค์ให้กับตัวเองZ1000นะครับใหญ่มากเท่มากนะครับแต่ขาไม่ถึง <laughs> ขาไม่ถึงขี่ยากขี่ลำบากนิดนึงนะครับปัจจุบัน ทำ successmore มาก็จะเข้าสู่ปีที่4แล้วครับนะก็เป็นตำแหน่งที่9ของบริษัทนะครับเป็นตำแหน่ง Diamond ที่รับรายได้มากกว่า 430,000 บาทต่อเดือนครับ ก็เปลี่ยนครับไม่ขี่แล้วบิ๊กไบค์มันขี่ยากซะเหลือเกิน ก็เปลี่ยนเอาบิ๊กไบค์ออกเลยปัจจุบันเปลี่ยนเป็นขี่เบนซ์แทนครับ เท่กว่าครับเด่นกว่า และเท่ตอนไหนรู้ไหมครับ ขี่เบนซ์เท่ตอนไหนครับ ตอนลงกับตอนขึ้น เพราะว่าทำไมถึงบอกว่าตอนลงกับตอนขึ้นตอนขับคนไม่เห็นหรอก ใช่ไหมครับแต่ตอนลงเนี่ยมันต้องเลือกที่จอดด้วยนะครับ ต้องเลือกที่จอดตรงนี้มีคนเยอะ เฮ้ยเขามองเราไหมนะเฮ้ยต้องเวลาจะลงต้องดูคนด้วยนะว่าเขามองเราหรือยัง ไม่งั้นเขาไม่เห็นเราไม่เท่นะครับ ตอนขึ้นก็เหมือนกัน ถ้าคนที่เขาหันหลังเราเลยไม่ต้องขึ้นถ้าเขาหันหน้ามาเราไม่ต้อง <laughs> ดีไหมครับ จากหนุ่มโรงงานครับทำงานวันละ350 บาทปัจจุบันรับรายได้กับ successmore เฉลี่ยต่อวัน 14,000 กว่าบาทครับ เนาะเมื่อกี้เห็นหลายๆคนบอกว่าอยากสำเร็จไปงานวาย ผมจะไม่บอกงี้ว่าเราจะไป ถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะสำเร็จกับ successmore ยังไม่ต้องไปครับ